สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของทุเรียนเลยค่ะ ใครที่เป็นคอทุเรียนนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งเก็บภาพการปอกทุเรียนนะคะ แบบง่ายมาฝากค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้ตัดขั้วของเขาออกก่อนเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ขั้วของทุเรียนนี่แหละค่ะ จากนั้นนะคะ ให้สังเกตที่ร่องพูค่ะ ใช้มีดนะคะ ผ่าระหว่างร่องนะคะ ให้ถึงแกนพูตรงกลางเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ระวังนิดนึงนะคะ อย่าให้โดนเนื้อทุเรียนเด็ดขาดเลยค่ะ แล้วทำการค่อยๆงัดเนื้อทุเรียนออกนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากได้ออกมาเป็นพูแล้วนะคะ จะทำการใช้มีดปลายแหลมนี่แหละค่ะ ปาดตรงแกนกลางของทุเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกด้านของทุเรียนนะคะ ลองดูเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ไม่ยากค่ะ ลองดูนะคะ ที่สำคัญนะคะ ต้องใช้มีดด้ามยาวและต้องแหลมด้วยค่ะ เพียงแค่นี้ก็ได้เนื้อทุเรียนสวยๆนะคะ ไว้ทานแล้วล่ะค่ะ ลองดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ